สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ผ้าคีริ้วห่อทอง ราศีกรกฎ เปิดดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่งปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ หากท่านไหนไม่เห็น อาจจะซ่อนอยู่ในจุดสามจุดด้านขวานะคะ ก็สามารถกดปุ่มจุดสามจุดก่อน หลังจากนั้นก็จะเห็นปุ่มขอบคุณปรากฏขึ้นมา ก็สามารถร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ได้ค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจช่อง เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ดวงการงานดี มั่นคง ทำงานหนัก ทุ่มเท ทำให้งานสำเร็จ ได้รับรางวัลจากผลงาน บางคนมีผลงานดีกว่าตำแหน่ง ก็ถึงเวลาก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเริ่มมองหาที่ที่เราจะสามารถเติบโตได้ รวมทั้งงานที่มีผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับศักยภาพของตัวเราเอง แต่ควรวางแผนให้ดีๆ ระวังการว่างงานโดยไม่จำเป็น เพศตรงข้ามจะเข้ากับตัวคุณได้ดีนะคะ มีเกณฑ์จะได้รับเงินมาเรื่อยๆ มีพอใช้ แต่ก็ยังอยากหารายได้เพิ่ม ได้เงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด ของเก่า ความสามารถพิเศษ การสนับสนุน บริจาค การรวยแบบเงียบๆ การอยู่แบบประหยัด ผ้าคีริ้วห่อทอง จะเกี่ยวข้องกับเงิน ทรัพย์สินเก่า ผู้ใหญ่ กรณีที่มีปัญหา การหลบหลีกชั่วคราวก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ค่ะ ใครโสดอยู่จะได้พบรักกับคนอายุน้อยกว่า รุ่นน้องรุ่นพี่ หรือคนที่มีความเป็นเด็ก กระตือรือร้น มีข่าวจากคนที่สนใจ หรือคนคุย พบรักเพราะการงานการเรียน ประทับใจในการช่วยเหลือกัน ใครมีคู่แล้ว รักที่คุยกันมากขึ้น มีกิจกรรมร่วมกัน ที่ห่างกันก็จะมากุ๊กกิ๊กกันอีก ช่วงนี้อย่าห่างเหินคู่ เพราะอาจห่างไปเรื่อยๆ มีโอกาสมีลูกมีหลานนะคะ ดวงสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ให้ลดความเครียด ระวังร้อนใน พักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลหัวใจและความดันนะคะ มีเรื่องต้องระวังกันนิดนึงค่ะ ให้มีความรอบคอบให้มากขึ้น โดยเฉพาะในด้านของเอกสารสัญญาที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน ไม่ควรค้ำประกันให้กับใครโดยไม่ดูตาม้าตาเรือนะคะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงค่ะ เสริมดวงชะตาเพื่อให้เกิดความราบรื่นในการสื่อสารและทำธุรกิจ ควรไปไหว้สักการะขอพรจากหลวงปู่ทวด ด้วยดอกบัวสีขาวสี่ดอกก็จะเป็นการดีมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ